ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກະຕອນແລງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິພາພີ່ພານ້ອງເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນແລງພີ່ນ້ອງ. ຜ້າປ່າກໍກຳລັງຊິມາຮອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຖິນ ກອງກະຖິນຜ້າປ່າກຳລັງຊິມາຮອດ ກໍເລີຍຊິພາພີ່ພານ້ອງເລາະເບິ່ງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລາະເບິ່ງບໍລິເວນງານວ່າມີຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເລາະເບິ່ງເລີຍເຮົາ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເວທີກໍກຳລັງຊິແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ປະມານນີ້ ກຳລັງຊິແລ້ວ ຕັ້ງແລ້ວໄດ້ປະມານ 90% ເຫຼືອແຕ່ເຄື່ອງສຽງດັງ ກໍຖືວ່າເປັນ 100% ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ຮ້ານຄ້າ ຫ້າງຮ້ານຄ້າຂາຍ ແມ່ຄ້າແມ່ຂາຍ ກະກະກຽມກັນໄວ້ຮຽບຮ້ອຍໝົດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ເວທີເຮົາກໍລົງຊຸດເລັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊຸດກາງ ບໍ່ແມ່ນຊຸດເລັກ ປະມານຊຸດກາງ ກໍເອົາຢູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ສ່ຳນີ້ຊຸດກາງກໍເອົາຢູ່ແລ້ວ ໂອເຄແລ້ວ. ເພາະວ່າຫຍັງ ມັນເວທີສະໜາມ ຫຼືວ່າເດີ່ນລົງນີ້ມັນຊິບໍ່ເຕັມທີ່ ມັນຄັບແຄບແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເປັນຫຍັງເນາະ ເອົາພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືຊິບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ແຄບທີ່ຢູ່ໄດ້ ແຄບໃຈຢູ່ຍາກ ຄືເພິ່ນວ່ານັ້ນລະ ນ້ອຍໆ ເຂັ້ມໆ ແຂນໆ. ແຕ່ວ່າສະໜາມເຮົາກໍວ່າຫັ້ນກໍເລະແດ່ຢູ່ ແດດອອກກໍແຫ້ງຕົວະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ມັນກໍຊິເລີ່ມແຫ້ງ. ໂອ້ ທາງນີ້ແມ່ຄ້າກິບຊອບ ຂາຍດີບໍ່? <laughs> ຄົນເລີ່ມຫຼາຍເລີຍເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ພີ່ ສາວນ້ອຍຫຼາຍໆ ຜູ້ສາວ ງາມແທ້ຜູ້ສາວ. <laughs> ໂອ້ ຜູ້ບ່າວກໍຍິ້ມ ກິນແລ້ວມື້ວານນີ້ ຢູ່ໝ່ອງສີ່ແຍກນີ້ ໂອ້ ແຊບດີນີ້ ແຊບຢູ່. ຮະ ໃຫ້ຊື້ຊອຍບໍ່ນີ້? ຂາຍແນວໃດລະ?
5,000.
5,000 ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເດ້ຊັ້ນ?
5,000.
ຊື້ອັນນີ້ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ແຕ່ດຽວອ້າຍມາເອົາ <laughs> ດຽວມາຊື້ຊອຍແປັບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເລີ່ມເລາະມາ ໂອ້ຍ ທາງນີ້ ໂອ້ຍ ໃຊ່ແຫຼະ ລົດຄືຫຼາຍແທ້ລະ. ອໍ ແມ່ນລູກຊີ້ນ ລູກຊີ້ນ ໂອ້ ນິຍົມປີ້ງກັນເນາະ ທາງນີ້ເນາະ ກໍຫອມດີເລີຍເນາະ ໃຄກວ່າທອດຢູ່ ສຸຂະພາບ ສຸຂະພາບ. ໂອ້ ຢູ່ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ປາໂທ້ กำลังคึกคักพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงกำลังสิคึกคักอยู่
ผู้ใหญ่ใจดี
โดยเนี่ยซื้อขนมซอยก่อนพี่น้อง ติดตามฝากช่องหน่อยติ
โดย
ติดตามช่องหน่อยเด้อจ่าล้านนาลามชาแนล
ช่องหยังเนาะ ช่องหยังเนาะ
จ่าล้านนารามชาแนล ก็สิเกี่ยวกับหนุ่มแสงเดือนกับวงดนตรีนี่แหละนี่แหละ กำลังเฮ็ดนี่แหละ
พิมพ์เข้าใน YouTube เลยบ่
YouTube เลยครับ YouTube เลยเขียนเป็นภาษาไทย
พิมพ์ให้แน่ได้บ่
ได้ได้ได้เจ้ามา
ติดตามทุกมื้อเลย
ติดตามแล้วบ่เพื่อค่าบัญชีเจ้า
อ๋อ
จ่าล้านนารามนี่ละพี่น้องเนาะ ฝากช่องกับเพิ่น ก็สิอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็ เวทีเฮาก็สิเริ่ม ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ก็ สำเร็จเลยล่ะ ได้ 99% เหลืออีก 1% คือเปิดเพลงให้มีเสียงดัง มาลำคอมไคขึ้นแล้วคือว่าโอ้ยถือว่าโอเคได้พี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยอยู่ประมาณนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ กำลังคึกคักพี่น้อง กำลังคึกคักกำลังคึกคักคึกคักคึกคักอยู่นะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะเพนว่าผ้าป่าเพิ่นก็สิมามื้อนี้ ประมาณ8โมง8โมงแลงคือ2ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ผ้าป่าจังสิได้มาฮอดนี่ก็อยู่ทางหลังเนาะพี่น้องนี่ทางหลังเวทีเฮานี่ล่ะ ทางหลังเวทีเฮาก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็หม่องเฮือนครัว หม่องมาอาศัยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ล่ะ อาศัยหลบฟ้าหลบแดดหลบฝน พี่น้องเนาะ คนก็กำลังคึกคักกำลังมาเนาะพี่น้องเนาะ คนแขกไปไทยมา พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตลาดข้างหลังนี่เป็นตลาดเป็นขายเสื้อผ้ากิฟต์ช็อป อยู่ห้องการกลุ่มบ้านที่2เนาะพี่น้องเนาะ ที่11หรือที่2เลยที่2มันบ่คัก เริ่ม แขกก็ไปไทยมาคือว่าแหละพี่น้อง ก็คอยไป ที่พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งอยู่เวทีเฮานี่แหละซะก่อน เลาะเบิ่งแถวนี้ซะก่อนแหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ประมาณนี้ ก็เป็นเวทีพี่น้องอยู่ด้านข้าง พี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้ 90% แล้วละเหลือแต่เครื่องเสียงดังก็โอเคละ พุ่นละถ้าผู้จัดการอัน บัฟฟาโลเพิ่นกำลัง เฮ็ดอยู่ ผู้จัดการบัฟฟาโลบ่ จ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นโกอินเตอร์เลยพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นเปลี่ยนชื่อแล้วเพิ่นว่าเป็นนั่นผู้จัดการบัฟฟาโล <laughs> พี่น้องเนาะ นี่แหละอยู่ประมาณนี้ นี่แหละ แค่นี้แต่ว่าอยู่เวทีเฮานี่มันหยอกกัน หยอกกันนัวหัวมวนเนาะพี่น้องเนาะนัวหัวมวน บ่ถือบ่ซ่ากันเลยพี่น้องเด้อบ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้องเคยหยอกกันแนวไหนก็แนวนั้นนั่นล่ะ ให้เห็นว่าซื่อให้เห็นว่า กันเองเป็นกันเองเนาะพี่น้องเนาะ ซื่อให้เห็นว่าเป็นกันเองเนาะพี่น้อง ผลก็คือสิหมดแล้วล่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยสาวฮะ จะลอยบ่มาเท่าโอ้ ไหนพี่น้อง FC เพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้อง
จ่าร้อยเนาะจ่าร้อย
จานลอย FC จานลอยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเล่นน้ำ แล้วกำลังตั้งเวทีพี่น้องเวทีก็ตั้งบ่หมดดอก ชุดกลางชุดกลางมันชุดใหญ่มันตั้งบ่ได้สถานที่มันแคบแห้ง มันบ่มีหม่องลงเด้ก็เลยจำเป็นว่าเอ้าลงก็ลงเพิ่นว่า
ไปลงอยู่โนนพายที่เมื่อกี้ออกพรรษา
แม่นล่ะแม่นล่ะลงอยู่โนนผาย แม่นนั่นเป็นชุดใหญ่ตัวนั้น ตัวนี้สิเป็นชุดเล็กชุดกลางอยู่ประมาณนี้ เพราะสถานที่มันก็แคบเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้
ไปครับไปหาโปงล่างก่อน
พี่น้องเนาะ FC เขาก็เพิ่นก็ผ่านมาก็มาทักทาย FC จันร้อย FC จาล้าน พี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ก็ แดดก็ออกเลยพี่น้องเอ้ยมึงนี่แดดออกเรียบร้อยพี่น้องนี่แดดออกเรียบร้อยก็หวังว่าฝนคือสิบ่มีดอกพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็คือสิบ่มีดอกเนาะพี่น้องเนาะ น่ะพี่น้องมีแดดแล้วแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้ว ฝนบ่มีแล้วล่ะ เฮ็ดได้ก็คือสิบ่มีแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บนเวทีเอาเวทีเอาเครื่องเสียงลง พี่น้องเนาะมื้อแลงก็สิจัดโจยกับพี่กับน้องคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อะไรก็ได้ ซึ่งว่าพี่น้องทางบ้านตาแล้วนี่ก็โอ้ยแต่โดนเลยนะพี่น้อง บ่ได้เห็นกันแต่โดน2-3 ปีแล้วบ่เห็นกันกับพี่กับน้องทางตาแหลวเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น นี่ละน้องมันพี่น้องมันเป็นสายเปื่อยโอ้ยอันตรายเด้อพี่น้องเด้อ จะตั้งให้บ่ถึงทางผู้จัดการเพิ่นก็ เบิ่งให้อยู่ ระวังให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ระวัง อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าคือสิบ่เป็นหยังเนาะตัวนี้เนาะ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ບາດນີ້ຕຽມຄວາມພ້ອມຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ພ້ອມແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຫຼືອແຕ່ພີ່ເຫຼືອແຕ່ນ້ອງມາຈັດຈີໂຈຍນຳກັນມື້ແລງ.
ມາມື້ແລງມ່ວນຊື່ນເຕັມທີ່
ແນ່ ຜູ້ຈັດການແສງ ຜູ້ຈັດການແສງເນາະ.
ມ່ວນແທ້ແນ່ນອນ ໜຸ່ມແສງເດືອນ.
ໂດຍ ຜູ້ຈັດການແສງເໝືອນກັນ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍຊິໄດ້ຈັດຈີໂຈຍສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ກໍຊິສະຫຼຸບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວທີກໍຕຽມຄວາມພ້ອມຮຽບຮ້ອຍ ເຫຼືອແຕ່ພີ່ແຕ່ນ້ອງມາທ່ຽວມາວ່ານຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຫຼິ້ນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິສະຫຼຸບໄວ້ສ່ຳນີ້. ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ ສຸກໃຈສຸກກາຍ ສະບາຍດີ.